ชอบมานานแล้วเปล่า รักมานานแล้วเปล่า ไม่ขี้อกแรงจริงจัง วันคืนเลยเปล่า ไม่รู้
เสียงดังมากเลย ลำโพงตัวเล็กแค่นี้
คนนี้มันหล่อ
เป็นลำโพงเหนี่ยวนำที่สามารถใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ iPhone Samsung Vivo Oppo Xiaomi ใด ๆ ก็คือใช้ได้หมดเลย แค่เอามือถือมาวางไว้บนแท่นนี้นะคะ ไม่ต้องเชื่อมต่อใด ๆ ทั้งสิ้นเลยจ้า ไม่ต้องกดเชื่อมต่อบลูทูธเลยนะ แค่วางไว้ตรงนี้เสียงก็ออกลำโพง แล้วลำโพงดัง 5 เท่าเลยนะทุกคน เขาเป็นรุ่นอัปเกรด K9 จ้าลำโพงใหญ่มาก แล้วเวลาดูซีรีส์ฟังเพลงดูมิวสิกวิดีโอเราก็ปรับนี่ตามระดับสายตานะ ตามที่เราอยากให้มันขึ้นได้เลยเนี่ย ปรับได้ 360 องศาจ้ะ ไฟตัวนี้ก็เปลี่ยนสีได้ค่ะ เปลี่ยนสีเปลี่ยน volume ได้นะคะ จะชอบแบบเสียงเบาเสียงดังได้เลย แล้วที่สำคัญที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งเป็น power bank ในตัวจ้าแบตเตอรี่เขามี 3,000 มิลลิแอมป์นะ ใช้ได้นานมากชาร์จครั้งเดียว แถมยังชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราได้ด้วย เปิดลำโพงก็นานชาร์จมือถือก็ได้
ที่เธอบอก
ทุกคนคิดว่าราคาแค่เพียง 200 บาทกับประสิทธิภาพที่ดีขนาดนี้ ถ้าสนใจก็กดเลือกซื้อสินค้าที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลย เลือกสีได้เลยจ้า
ไม่จริงจังอย่าทำร้าย